บุฟเฟ่เริ่มต้นที่ 60 บาท บุฟเฟ่จะตักได้ก็จะมีข้อไก่ครับผมมีเลือดไก่ มีปีกไก่ แล้วก็มีเกี๊ยวทอดครับ แล้วก็ผักสด จุดเริ่มต้นของการที่มาขายก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่นะครับก็ถ้าเอาตรงๆเลยก็มาจากสินค้าที่มันแพงขึ้นนะครับหมูพวกเนื้อมามองหาวัตถุดิบที่ราคาจับต้องได้นะก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วก็อยากขายบุฟเฟ่เพราะว่าคำว่าบุฟเฟ่มันทำให้ผู้คนน่าจะสนใจได้มากขึ้นดึงดูดลูกค้าแล้วผมก็เป็นคนที่ชอบขายบุฟเฟ่สูตรน้ำก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นสูตรจากของคุณแม่ครับแม่ทิ้งมรดกไว้ให้เป็นสูตรทางความคิดแล้วก็ปรับปรุงปรับเปลี่ยนให้เข้ายุคเข้าสมัยครับน้ำซุปมันเข้มข้นครับเราจะเคี่ยวกระดูกไก่ประมาณชั่วโมงถึง2ชั่วโมงแล้วจะไม่มีกลิ่นคาวของไก่ ตรงนี้เปิดได้มาเข้าเดือนที่2แล้วครับสถิติที่กินมากนะครับผมก็จะมีพิเศษ2ชามมันจะพิเศษอยู่ในตัวคือว่าลูกค้าจะสั่งบะหมี่3ก้อนมาม่า3ห่อในชามเดียวกันเนี่ยครับ ผัดกะเพราก็จะเป็นกะเพราสูตรโจรป่าจะเป็นกะเพราแท้ฮะกะเพราแท้ของที่ร้านก็คือว่าเราจะใส่ใบกะเพราอย่างเดียวไม่มีผักอย่างอื่นผสมครับผมผัดกะเพราก็จะมีกะเพราหมูนุ่มเป็นกะเพราหมูหมักสูตรทางร้านกะเพราหมูสับแล้วก็มีกะเพราเอ็นไก่ส่วนกะเพราแนะนำเลยนี่จะเป็นกะเพราเป็ดครับผมทางร้านจะใช้เป็ดของ MK ครับเนื้อเป็ด MK เนี่ยการหมักของ MK เขามันหอมหวานอยู่แล้วแล้วพอเรามาผัดกะเพราเนี่ยมันจะเพิ่มรสชาติให้ได้มากขึ้นครับ ของหวานตบท้ายนะครับผมก็จะมีเป็นเฉาก๊วยนมสดครับผมเป็นเฉาก๊วยสูตรโบราณแล้วก็จะมีพวกเป็นเมนูน้ำโอเลี้ยงกระเจี๊ยบเฉาก๊วยเก๊กฮวยอย่างเงี้ยครับมาที่เดียวครบจบทุกอย่างปัจจุบันนะครับเปิด2โมงเช้าครับผมถึง4โมงเย็นอนาคตจะปรับเปลี่ยนเวลาเป็นเปิดถึง4ทุ่มครับสังเกตจุดง่ายๆเลยนะครับจะเป็นสี่แยกไฟแดงหน้าทางเข้าสนามกีฬา 80 พรรษาครับผมอยู่ตรงข้ามกับปั๊มปตท.ครับที่ร้านมีเพจนะครับชื่อเพจมหาเฮงก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ครับผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวโคราชนะครับหรือว่านักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับลองกลับมาแวะมาชิมอาหารได้ที่ร้านรับรองที่นี่มีแต่ความอร่อยครับผม